สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะแบ่งปันเรื่องของแม่น้ำธำรงชีวิต อ้างอิงในพระธรรมเอเสเคียลบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง ได้บอกไว้วันนี้ว่า แล้วท่านก็นำข้าพเจ้ากลับมาที่ประตูพระวิหาร และดูเถิด มีน้ำไหลออกมาจากใต้ธรณีประตูพระวิหาร ตรงไปทางทิศตะวันออก เพราะพระวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และน้ำไหลลงมาจากข้างล่างปลายใต้ของธรณีประตูพระวิหาร ทิศใต้ของแท่นบูชา แล้วท่านจึงนำข้าพเจ้าออกมาทางประตูเหนือ และนำข้าพเจ้าอ้อมไปภายนอกถึงประตูชั้นนอก ซึ่งหันหน้าไปทางตะวันออก และน้ำนั้นออกมาทางด้านใต้ ชายผู้นั้นได้เดินไปทางตะวันออกมีเชือกวัดอยู่ในมือ ท่านวัดได้หนึ่งพันศอก แล้วนำข้าพเจ้าลุยน้ำไป และน้ำลึกเพียงตาตุ่ม แล้วท่านก็วัดได้อีกหนึ่งพัน แล้วนำข้าพเจ้าลุยน้ำไป น้ำลึก ถึงเข่า แล้วท่านก็วัดได้อีกหนึ่งพัน แล้วนำข้าพเจ้าลุยน้ำไป น้ำนั้นลึกเพียงเอว แล้วท่านก็วัดได้อีกหนึ่งพัน และกลายเป็นแม่น้ำที่ข้าพเจ้าลุยข้ามไม่ได้ เพราะน้ำนั้นขึ้นและลึกพอที่จะว่ายได้ เป็นแม่น้ำที่ลุยข้ามไม่ได้ และท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ย เจ้าเห็นสิ่งนี้หรือ และท่านก็พาข้าพเจ้ากลับมาตามฝั่งแม่น้ำ ขณะเมื่อข้าพเจ้ากลับดูเถิด ข้าพเจ้าเห็นต้นไม้มากมายอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำทั้งสองฟาก และท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า น้ำนี้ไหลตรงไปทางท้องถิ่นตะวันออก และไหลลงไปถึงอาราบา และเมื่อน้ำไหลออกมานั้นไปถึงน้ำทะเล น้ำนั้นก็กลับจืดดี แม่น้ำนั้นไปถึงที่ไหนสัตว์มีชีวิตที่อยู่กันเป็นฝูงก็จะมีชีวิตได้ และที่นั่นมีปลามากมาย เพราะว่าน้ำนี้ไป ถึงที่นั่นน้ำทะเลก็จืด เพราะฉะนั้นแม่น้ำไปถึงไหนทุกสิ่งก็มีชีวิต ชาวประมงก็ยืนอยู่ที่ข้างทะเลจากเอ็นเกดี ถึงเอ็นเอกลาอิม จะเป็นที่สำหรับตากอวน ปลาในที่นั้นมีหลายชนิดเหมือนปลาในทะเลใหญ่ แต่ที่เป็นบึงและหนองน้ำจะไม่จืดต้องทิ้งไว้ให้เป็นเกลือ ตามฝั่งทั้งสองฟากแม่น้ำมีต้นไม้ทุกชนิดที่ใช้เป็นอาหาร ใบของมันจะไม่เหี่ยวและผลของมันจะไม่วาย แต่จะเกิดผลใหม่ทุกเดือน เพราะว่าน้ำสำหรับต้นไม้นั้นไหลจากสถานนมัสการ ผลไม้นั้นใช้เป็นอาหาร และใบก็ใช้เป็นยา ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ สี่สิบเจ็ด ตอนนี้นะครับ ในข้อหนึ่งถึงข้อหกพูดถึง ระดับของการประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พอข้อเจ็ดถึงข้อสิบสองนะครับ พูดถึง ผลดีที่เกิดจากชีวิตที่ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เราทราบดีว่าพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ เป็นพระกิตติคุณแห่งความรอด และทำให้เราทั้งหลายผู้ที่เข้ามาเชื่อทุกคน ได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ควบคู่กับ พระกิตติคุณแห่งความรอดของพระเยซูคริสต์นั้น ก็คือพระพรและคุณประโยชน์อีกมากมาย ที่อยู่ควบคู่กับความรอดที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เราทั้งหลาย ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ ในสิ่งที่เป็นพระพรและคุณประโยชน์นั้น พระคัมภีร์ในที่นี้ได้พูดถึง แม่น้ำธำรงชีวิต หรือที่พระคริสต์ได้ตรัสถึงก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั่นเอง เอเสเคียลได้พูดถึงสิ่งที่เป็นนิมิต ซึ่งทรงสำแดงแก่ท่าน เมื่อประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบปีก่อนคริสตกาล ในขณะที่ท่านตกเป็นเชลย และท่านได้รับนิมิตเกี่ยวกับน้ำซึ่งไหลมาจากพระวิหารของพระเจ้า และน้ำนี้มีคุณประโยชน์มากมาย ตามที่เราได้อ่านจากพระธรรมตอนนี้ ซึ่งแน่นอนเป็นนิมิตซึ่งเอเสเคียลท่านได้รับ จนกระทั่งมาถึงยุคคริสตกาล ยุคของพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมยอห์นบทที่เจ็ดข้อสามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า พระเยซูคริสต์ได้ตรัสถึงน้ำจากแม่น้ำธำรงชีวิต ที่พระองค์จะประทานให้แก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ และน้ำจากแม่น้ำธำรงชีวิตนี้ พระเยซูคริสต์ได้ยืนยันอีกว่าก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั่นเอง แต่ในขณะนั้น พระองค์บอกว่า ยังไม่ถึงเวลาที่พระองค์จะประทานให้ จนกว่าพระองค์จะได้รับพระเกียรติ ก็คือการที่พระเยซูคริสต์ ยอม วายพระชนม์ถูกตรึงตายบนไม้กางเขน และฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นจากความตาย แล้วหลังจากนั้น เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าก็เทพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาแก่คริสตจักรทั้งหลาย นี่เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งพระเยซูคริสต์ได้ยืนยันถึงสิ่งที่เป็นพระพรและคุณประโยชน์ มากมายต่อคริสตจักรนอกเหนือจากความรอดที่พระองค์ประทานให้แก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ ในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสถึงว่าเมื่อพระองค์เสด็จไปสู่สวรรค์แล้วนั้น พระองค์จะประทาน อีกผู้หนึ่ง มาอยู่กับเราทั้งหลาย ซึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความจริง ผู้ซึ่งโลกนี้ไม่รู้จัก แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะอยู่กับเราและจะอยู่ในเรา นี่เป็นสิ่งซึ่งพระคัมภีร์ได้พูดถึง และอ้างไปถึงสิ่งที่เอเสเคียลได้รับในนิมิตนี้ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของแม่น้ำธำรงชีวิต ทำไมแม่น้ำธำรงชีวิตจึงมีความจำเป็น และเป็นสิ่งที่อยู่ควบคู่กับความรอดที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เราทั้งหลาย ถ้าดูในนิมิตที่เอเสเคียลท่าน ได้รับในพระธรรมเอเสเคียลบทที่สิบเจ็ด ในตอนนี้ เริ่มต้นพี่น้องดูให้ดีนะครับ เริ่มต้นเป็น ต้นทางของสายน้ำหรือต้นทางของแม่น้ำธำรงชีวิต เกิดขึ้นทางใต้ของแท่นบูชา แท่นบูชานั้นเป็นที่ทราบกันดีในอดีตตามธรรมบัญญัติของโมเสส เป็นที่ที่ต้องนำสัตว์บูชา มาฆ่าเพื่อเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปไถ่กรรมบาป แต่ในยุคของพระคริสต์นั้นพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา ที่ไถ่ความผิดและความบาปของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าน้ำเริ่มต้นมาจากแท่นบูชา นั่นก็คือว่าน้ำเริ่มต้นมาจากกางเขนของพระคริสต์นั่นเอง แล้วน้ำก็ไหลต่อมาที่ ประตูของพระวิหาร ผู้ที่เป็นประตูของพระวิหารก็คือ พระเยซูคริสต์อีกเช่นกัน เพราะพระองค์เป็นประตู พระองค์เป็นทางนั้น เป็นความจริง เป็นชีวิต ไม่มีใครไปถึงพระบิดาได้เว้นไว้ทางพระองค์ คือทางประตูนี้คือทางพระเยซูคริสต์อีกเช่นกัน น้ำสายนี้จากใต้แท่นบูชามาถึงธรณีประตู ถ้าพี่น้องเข้าใจธรณีประตูนะครับ ก็คืออยู่ใต้วงกบล่าง อยู่ที่ระดับพื้นของประตูนั่นเอง แล้วน้ำก็ไหลต่อเนื่องไปจนถึงระยะหนึ่ง น้ำก็ไหลมาที่ระดับความลึกที่ตาตุ่ม สิ่งที่เอเสเคียล ท่านได้รับได้เห็นในนิมิตนี้ ก็คือว่า ถ้าวัดไปได้อีก หนึ่งพัน ศอก หนึ่งพัน ศอกคงเป็นระยะประมาณ ห้าร้อย เมตร ความลึกของน้ำ ก็ลึกไปถึง เข่า ถ้าวัดไปอีก หนึ่งพัน ศอกต่อไป หรือ ห้าร้อย เมตรต่อไป น้ำก็ลึกไปถึงแค่ระดับเอว ถ้าวัดไปอีก หนึ่งพัน ศอกต่อไป หรือ ห้าร้อย เมตรต่อไป น้ำก็ลึกมาถึงระดับที่ต้องว่าย และน้ำที่ลึกระดับที่ต้องว่ายก็คือระดับ คอหรือระดับศีรษะ น้ำไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เท้าเราแทบจะไม่ติดพื้นเลย และถ้าน้ำมาถึงระดับที่ท่วมศีรษะ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เท้าเราจะไม่ติดพื้นอีกต่อไป นั่นก็คือเราต้องไปตามกระแสน้ำเท่านั้น และนี่คือการ ความเพิ่มพูนขนาดของ การประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เปรียบเทียบกับแม่น้ำสายนี้ ที่เพิ่มตั้งแต่เล็กน้อยจนกระทั่ง มากขึ้นเรื่อยๆจนท่วมศีรษะเราเลยทีเดียว แล้วพระคัมภีร์ก็พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากพระธรรมเอเสเคียลในตอนนี้ พระคัมภีร์บอกว่าน้ำน้ำไปทางตะวันออก ถ้าพี่น้องดูในภูมิศาสตร์ ตะวันออกของพระวิหารหรือพระนิเวศของพระเจ้า ก็คือทะเลทรายและดินแดนที่เป็นทะเลทรายที่ถูกทิ้งให้เป็นที่รกร้าง พระคัมภีร์บอกว่า น้ำไปถึงที่นั่นเมื่อไหร่ไปถึงที่ไหน ทะเลทรายก็ถูกเปลี่ยนเป็นสายน้ำ ทะเลทรายซึ่งเป็นทะเลที่มีความเค็มก็กลับจืดดี แม่น้ำน้ำไปถึงที่ไหนสัตว์มีชีวิตที่อยู่เป็นฝูงก็จะมีชีวิตได้ และที่นั่นมีปลามากมาย เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำนี้ไปถึงที่ไหน ทุกสิ่งก็มีชีวิต สิ่งที่เราได้จากแม่น้ำสายนี้นะครับ อันดับแรกเลยแม่น้ำสายนี้ ไหลมาจากพระนิเวศ ของพระเจ้า แสดงว่าพระเจ้าเป็นแหล่ง ของแม่น้ำสายนี้ นะครับ แม่น้ำสายนี้ไหลมาจากส่วนลึกในพระทัยพระเจ้า มาสู่ จิตวิญญาณของเราที่กระหายหาพระองค์ หรือพระพีใช้คำว่าที่ลึกกู่เรียกที่ลึกนะครับ แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำที่ ไหลอยู่เสมอนะครับเป็นแม่น้ำที่ไหลอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าแม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำที่บริสุทธิ์ สะอาดและสดชื่น ไม่เหมือนทะเลทราย ที่มีแต่น้ำเค็ม ไม่มีสัตว์มีชีวิตอาศัยอยู่เลย แม่น้ำสายนี้ ยังเป็นแม่น้ำ ที่ให้ชีวิตนะครับ เป็นแม่น้ำที่ให้ชีวิต เมื่อเราลงไปในแม่น้ำสายนี้ ทุกสิ่งในชีวิตของเรา ก็กลับมีฟื้นคืนชีวิตอีกได้ เพราะเราได้ลงไปในแม่น้ำธำรงชีวิตนี้ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ให้ชีวิต แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำแห่งความรัก เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุดของพระเจ้าที่เราสอดแสวงหามานาน ตลอดชีวิต เมื่อคุณลงมาในแม่น้ำสายนี้ คุณจะพบกับความรักของพระเจ้า และสัมผัสกับความรักของพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ เป็นความรักของพระเจ้าที่ไม่สิ้นสุดเลย แม่น้ำสายนี้ยังเป็นแม่น้ำแห่งความชื่นชมยินดี เนื่องจากแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำ ธำรงชีวิตที่ให้ชีวิต ที่ชำระความบาป ทำลายความตาย ทำลาย โรคภัยไข้เจ็บ ความเจ็บป่วยออกไป ทำลายความสิ้นหวัง ที่ชำระความบาปทำทุกอย่างในชีวิตของเรากลับมามีชีวิตมามีความชื่นชมยินดีอีกได้
จึงทำให้
เป็นความชื่นชมยินดีที่เกินที่จะบรรยายได้ แม่น้ำสายนี้ยังเป็นแม่น้ำแห่งพระคุณ โดยแม่น้ำแห่งพระคุณนี้ ช่วยเราสามารถที่จะทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราให้กระทำให้ทำให้สำเร็จได้ และช่วยเราให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ได้ โดยแม่น้ำสายนี้ แม่น้ำสายนี้ยังเป็นแม่น้ำแห่งการรักษาเยียวยา โดยใบของต้นไม้ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ใช้ในการรักษาโรค แม่น้ำสายนี้ยังเยียวยารักษาทั้งจิตวิญญาณ จิตใจ ร่างกายเรา ให้สมบูรณ์ แม่น้ำสายนี้ยังเป็นแม่น้ำแห่งฤทธิเดช ทำลายสิ่งกีดขวางทุกอย่างในชีวิตของเรา ยิ่งลงไปในแม่น้ำนี้ลึกเท่าใด การทะลุทะลวง การอัศจรรย์ก็ง่ายขึ้นในชีวิตของเรา แม่น้ำสายนี้ยังเป็นแม่น้ำแห่งเสรีภาพ ซึ่งนำการปลดปล่อยอิสรภาพมาสู่ชีวิตของเรา ปลดปล่อยเราจากอำนาจของวิญญาณชั่ว ปลดปล่อยเราจากความมืด แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำแห่งการฟื้นฟู แม่น้ำนี้ไหลไปที่ทะเลตาย ทะเลตายก็กลับจืดดี ทะเลตายเล็งถึงชีวิตของคนในโลกนี้ที่เผชิญกับ ความสิ้นหวัง หมดหวัง ความทุกข์โศก คนที่เผชิญกับความเจ็บปวดที่ต้องการการฟื้นฟูในชีวิต และในพระธรรมวิวรณ์ บทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง ได้พูดถึงว่ามีแม่น้ำ ไปในแม่น้ำนี้แห่งชีวิต ไหลมาจากพระบัลลังก์ของพระเจ้า วิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองบอกว่า ท่านได้ชี้ให้ข้าพเจ้าดูแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิต ใสเหมือนแก้วไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้าและพระที่นั่งของพระเมษโปดก ไหลไปตามกลางถนนในนครนั้น และริมแม่น้ำทั้งสองฟากมีต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งออกผลสิบสองชนิด ออกผลทุกๆเดือนและใบของต้นไม้นั้นสำหรับรักษาบรรดาประชาชาติให้หาย สรุปนะครับ ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่สี่สิบเจ็ดข้อที่หกนี้ บุรุษที่มีไม้วัดอยู่ในมือท่านได้ถามเอเสเคียลว่า บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ยเจ้าเห็นสิ่งนี้หรือ นะครับเจ้าเห็นสิ่งนี้หรือ คำว่าเห็นในที่นี้หมายความว่า มีประสบการณ์ หรือเข้าใจ สิ่งนี้หรือ ให้เรามาสำรวจชีวิตของเรานะครับว่า เรามีประสบการณ์เกี่ยวกับทุกสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้แก่เราในแม่น้ำสายนี้หรือเปล่านะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเราต้องลงไปใน แม่น้ำธำรงชีวิตนี้นะครับเราไม่เพียงแต่ยืนอยู่ที่ริมฝั่งดูแม่น้ำธำรงชีวิตนี้เฉยๆนะครับเราต้องก้าวลงไปในแม่น้ำธำรงชีวิตนี้นะครับ ระดับต่อไปนะครับ ให้เรามาสำรวจว่าถ้าเราอยู่ในระดับ ความลึกที่ตาตุ่มนะครับ ผมจะหนุนใจให้พี่น้อง ลงไปในความลึก มากยิ่งขึ้นนะครับคือลึกระดับเข่าระดับเอวแล้วก็ระดับที่ต้องว่าย นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับแม่น้ำสายนี้ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็มีมากกว่านี้อยู่เสมอนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปถึงจุด ที่สิ้นสุดของแม่น้ำสายนี้ได้นะครับ โดยให้เราสำรวจชีวิตของเราเองนะครับว่าเราได้ยอมจำนนต่อ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า มากน้อยแค่ไหน และเราได้ยอม เชื่อฟังการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือเปล่าในชีวิตของเราทุกคนนะครับถ้าสำรวจตัวเองนะครับ เราอาจจะมีประสบการณ์กับแม่น้ำสายนี้นะครับ ถึงเกี่ยวกับ ฤทธิ์เดชแห่งการรักษาโรคนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับ ความรักของพระเจ้านะครับสัมผัสกับความรักอันไม่มีที่สุดของพระเจ้านะครับ เราอาจจะมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ต่างๆของแม่น้ำสายนี้นะครับ เราอาจจะมีประสบการณ์กับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ ที่ นำเหมือนกับนำเอเสเคียล ไปในแม่น้ำสายนี้นะครับ ผมจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเข้มแข็งในการอธิษฐาน และติดสนิทกับพระวิญญาณทุกๆวันทุกๆเวลานะครับ เพื่อพี่น้องจะได้มีประสบการณ์ เพิ่มพูนขึ้นตามลำดับ และได้รับพระพร และคุณประโยชน์ทั้งสิ้น คุณประโยชน์อันดีเลิศทั้งสิ้นที่พระเจ้าเตรียมให้แก่พี่น้องนะครับ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ คุณประโยชน์ทั้งสิ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยที่พระเจ้าจะเตรียมให้แก่พี่น้องในแม่น้ำสายนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ขอบคุณพระเจ้า
คำถามตอบสนองพระคำอยู่สองข้อนะคะ ในข้อแรกเนี่ย ก็คือแม่น้ำธำรงชีวิตหมายถึงอะไร ในข้อที่สองคือแม่น้ำธำรงชีวิตมีความสำคัญอย่างไร อยากให้พี่น้องกลับไปฟังแล้วก็ทบทวนเจี๊ยบเชื่อว่าคำแบ่งปันนี้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอย่างมากเลย พี่น้องสามารถที่จะเอาไปแบ่งปันใน ในครอบครัวในกลุ่มเซลล์ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นอีกนะคะ